สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็พบกันเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะ วันครั้งก่อนนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของประเทศจีนไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นเรื่องประเทศญี่ปุ่น เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกันก่อนว่าประเทศญี่ปุ่น เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้เนี่ยอยู่ตรงไหนของแผนที่เรามาสังเกตพร้อมกันนะ ญี่ปุ่นนะคะ จะเห็นพื้นที่สีเขียวๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของหมู่เกาะนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ตั้งอยู่บนเป็นหมู่เกาะนะคะลูก ส่วนเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะคะ ก็อยู่ประเทศข้างๆถัดกันมาเนาะ เกาหลีเหนือก็อยู่ด้านบน เกาหลีใต้อยู่ด้านล่างเนาะ สีม่วงกับสีชมพูนะคะ ตรงนี้ เมืองหลวงของ3ประเทศเนาะ ญี่ปุ่นก็คือโตเกียว เกาหลีเหนือ เปียงยาง และเกาหลีใต้ก็คือโซลนะคะ ต่อมานะคะ เรามาทำความรู้จักกับประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ ว่าเขามีความเป็นมายังไงนะคะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะอย่างที่ครูบอกนะคะ ก็คือเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะคะ อยู่ที่เอเชียตะวันออกนะคะ ก็ ลักษณะก็คล้ายกับจีนเลย ก็คือ เป็นภูมิประเทศที่โดดเดี่ยวจากโลกภายนอกนะคะ ทำให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมีบุคลิกพิเศษเนาะ พึ่งพาตนเองได้นะคะ แล้วก็ยอมรับความเจริญก้าวหน้านะคะ เอกลักษณ์เฉพาะของเขาเนี่ยก็มาจากการที่เขาเป็นผู้คิดค้นพัฒนานะคะ แล้วก็รู้จักที่จะผสมผสานกับ อารยธรรมของจีนนะคะ ทำให้ประเทศเขาเนี่ยจะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ต่อมานะเรามาดูด้านการเมืองการปกครองของเขานะคะ ญี่ปุ่นเนี่ย ก็ เป็นไงเอ่ย มีการปกครองมากว่า 2,000 ปีนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองบ้านเมืองของเขาเนี่ย มีสถานะ เรียกได้ว่าเป็นจักรพรรดินะคะ ก็ส่วนใหญ่อารยธรรมของเขาเนี่ยรับมาจากจีนทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรัชญานะคะ การปกครอง ภาษา วัฒนธรรมนะคะ และในสมัยยาโมโตะนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ก็ได้รับอารยธรรมจากจีนเป็นส่วนใหญ่นะคะ เมืองหลวงที่แรกนะคะ มีชื่อว่าเมืองนาระนะคะ ก็ยึดตามรูปแบบจากนครฉางอานนะคะของจีนนะ ต่อมาเนี่ยก็ได้ย้ายเมืองหลวงไปที่ เฮอังเกียวนะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเกียวโตนะลูก ต่อมานะคะในสมัยศตวรรษที่ 17 นะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เปลี่ยนการปกครองเป็นแบบฟิวดัลนะคะ อำนาจการปกครองเนี่ยอยู่ที่ชนชั้นนักรบนะคะ เกิดสถาบันที่เรียกว่าโชกุนนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของการรบนะคะ นักรบที่เป็นหัวหน้านะคะ เราจะเรียกว่าไดเมียวนะคะ แล้วก็กำลังทหารเราเรียกว่าซามูไรนะลูก ในสมัยนั้นนะคะ จักรพรรดิเนี่ยไม่มีพระราชอำนาจนะคะ และสมัยการปกครองนะคะ สมัยนี้นะคะ ก็จะเรียกตามชื่อตระกูลของโชกุนนะคะ อย่างเช่นชื่อสมัยอาชิกางะนะคะ สมัยโทกุงาวะนะคะ ก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะคะ จนกลายเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมแล้วก็การทหารนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้แสดงแสนยานุภาพนะคะทางการทหารนะคะ โดยการยึดครองเกาหลีนะคะ แมนจูเรียของจีนนะคะ โดยในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ญี่ปุ่นก็ได้เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะนะคะ แล้วก็มีการทำสงครามมหาเอเชียบูรพานะคะ มีการโจมตีฐานทัพเรือของสหรัฐอเมริกานะคะ และมีการยึดครองดินแดนของจีนนะคะ เมื่อสงครามสิ้นสุดลงนะคะ ผลก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะคะ ต่อฝ่ายสัมพันธมิตรนะคะ ก็นำมาซึ่งความเสียหายให้แก่ประเทศของเขานะคะ แล้วเขาก็ต้องเป็นผู้จ่ายค่าปฏิกรรมสงครามนะคะในครั้งนี้นะคะเรามาดูด้านเศรษฐกิจของเขานะคะ ก็ได้มีการฟื้นฟูนะคะ เศรษฐกิจอย่างรวดเร็วนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยให้มาจากตะวันตกนะคะ แล้วก็สามารถใช้ทรัพยากรภายในประเทศของตนเองได้เป็นอย่างดีนะคะ การฟื้นฟูเศรษฐกิจในครั้งนี้นะคะ ได้ความร่วมแรงร่วมใจของชาวญี่ปุ่นเองนะคะ ที่เป็นไงเอ่ยมีจิตวิญญาณของความรักชาติ แล้วก็ความเสียสละนะคะทำให้ปัจจุบันเนี่ยเขากลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกไปแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีด้านการเกษตรนะคะ ที่เขาถือว่าเป็นต้นแบบของโลกเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็ขยายฐานการลงทุนนะคะ ไปยังภูมิภาคต่างๆของทั่วๆโลกเลยนะคะ ก็เราจะเห็นได้อย่างเช่นบริษัทรถยนต์ต่างๆนะคะ ในเครือ ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าบริษัทฐานผลิตมือถือต่างๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะคะ เรามาดูด้านสังคมของเขากันค่ะ สังคมญี่ปุ่นเนี่ยถือว่ามีการผสมผสานหลายๆอารยธรรมด้วยกันนะคะ มีตั้งแต่จีนนะคะ อารยธรรมตะวันตกนะคะ ซึ่งเขาได้ผสมผสานกลายเป็นวัฒนธรรม ในแบบของเขานะคะ ก็มีความเชื่อดั้งเดิมนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับความตายและโลกใหม่หลังความตายนะคะ มีความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้าคามินะคะ ลัทธิชินโตนะคะ ที่เน้นความเรียบง่ายของการใช้ชีวิตนะคะ บูชาธรรมชาติ บูชาบรรพบุรุษนะคะ หรือบูชาในเรื่องของเทพเจ้านะคะ ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ก็ ในปัจจุบันนะคะ สังคมญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นสังคมแบบเสรีนิยมนะคะ แล้วก็ มีโอกาสทางการศึกษานะคะ ได้อย่างทั่วถึงนะคะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่คล้ายเคียงกับ ใกล้เคียงกับชาติตะวันตกนะคะ มีการพัฒนาในเรื่องของวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะ การคมนาคมขนส่งนะคะ การก่อสร้างนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกของเขานะคะ ก็ล้วนมีความทันสมัยด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ แม้ว่าเขาจะทันสมัยนะคะ แต่เขาก็ยังอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะ ให้คงอยู่นะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาเรียนรู้อีก2ประเทศที่เหลือนะคะ ก็คือเกาหลีเหนือ กับเกาหลีใต้นะคะ สองประเทศนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงแยกประเทศกันนะคะ เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ ค่ะ เรามาดูประเทศเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้กันนะคะ ต้องบอกได้ว่า2ประเทศนี้นะคะ เดิมเป็นประเทศเดียวกันมาก่อนนะคะ เคยมี การพัฒนาที่เจริญรุ่งเรืองมากว่า 2,000 ปีแล้วนะคะ แต่จุดเปลี่ยนอยู่ที่ หลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะ สองประเทศ ประเทศเกาหลีนี้นะคะ ถูกแบ่งออกเป็น2ประเทศย่อยๆนะคะ เนื่องจาก มีการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจที่มีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ จึงเป็นเหตุจำเป็นที่จะต้องแบ่งประเทศออกจากกันนะคะ เรามาดูประเทศแรกกันก่อนเลย เกาหลีใต้นะคะ ในเรื่องการเมืองการปกครองเขานะคะ ก็เป็นแบบ เผด็จการประชาธิปไตยนะคะ รัฐบาลเนี่ยก็ประสบปัญหาด้านเสถียรภาพทางการเมืองนะคะ เพราะรัฐบาลเผด็จการเนี่ยจะถูกต่อต้านจากนักศึกษาและประชาชนนะคะ โดยเฉพาะชนชั้นชาวนาและกรรมกรนะคะ ต่อมานะเรามาดูด้านเศรษฐกิจของเขากันนะคะ เกาหลีใต้เนี่ย ก็มีการพัฒนาเศรษฐกิจไปอย่างรวดเร็วนะคะ จนกลายเป็นหนึ่งในประเทศอุตสาหกรรมใหม่นะคะ หรือที่เรียกว่า NICS นะคะ Newly Industrial Country นะคะ ก็ ต่อมานะคะ ก็ได้รับความไว้วางใจนะคะ ให้เป็นเจ้าภาพแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะ ในพ.ศ. 2531 นะคะ ที่กรุงโซลนะคะ เมืองหลวงของเขานั่นเอง เรามาดูด้านสังคมของเขานะคะ เกาหลีใต้เนี่ยถือว่าเป็นสังคมเสรีประชาธิปไตยนะคะ วัฒนธรรมของเขาเนี่ยก็ได้ผสมผสานระหว่างจีนกับชาติตะวันตกนะคะ มีการพัฒนาในเรื่องของวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะคะ มีความก้าวหน้ามากๆด้านเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ อาชีพอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมีการครองชีพแล้วก็มาตรฐานในการดำรงชีวิตที่ดีนะคะ มีโอกาสได้รับการศึกษาที่ค่อนข้างทั่วถึงนะคะ จึงมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะ ก็จบลงไปกับเกาหลีใต้นะคะ เรามาดูเกาหลีเหนือบ้างนะคะ ว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูด้านการเมืองการปกครองของเขาก่อนนะคะ การเมืองการปกครองของเขาเนี่ยก็แตกต่างจากเกาหลีใต้นะคะ ตรงที่ว่าเขาปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมนะคะ ผู้นำของเขาเนี่ยมีชื่อว่าคิมอึนซองนะคะ ซึ่งเป็นประมุขของพรรคการเมืองนะคะ แล้วก็เป็นประมุขของประเทศนะคะ ตั้งแต่สถาปนาเกาหลีเหนือนะคะ จนถึงแก่กรรมนั่นเองนะคะ ในพ.ศ. 2537 นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูด้านเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือกันนะคะ เกาหลีเหนือเนี่ยถือว่าประสบปัญหาในด้านพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ ต้องซื้อข้าวแล้วก็อาหารเนี่ยจากต่างประเทศนะคะ เนื่องมาจากอากาศบ้านเขาเนี่ยมีลักษณะที่หนาวเย็นนะคะ ประสบภัยแล้งอยู่เสมอนะ ทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกหรือว่า ผลิตอาหารเนี่ย ไว้สำหรับประชาชนนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ เกาหลีเหนือเนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนากองทัพแล้วก็อาวุธนะคะ นิวเคลียร์เนี่ย ให้มีความ เข้มแข็งนะคะ ซึ่ง แน่นอนว่าในเรื่องของอาวุธต่างๆนะคะ ก็ต้องมีการใช้ค่าใช้จ่ายที่มันสูงมากนะคะ ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของเขาเป็นอย่างมากเลยนะคะ เรามาดูด้านสังคมของเกาหลีเหนือกันนะคะ เกาหลีเหนือเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ยังไม่ค่อยรู้จัก ยังไม่เป็นที่รู้จักของโลกภายนอกมากนักนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยได้เปิดประเทศนะคะ ก็ประชาชนเนี่ยก็ยังประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะ ยังไม่มีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมนะคะ เพราะว่ามีวัตถุดิบที่จำกัดนะคะ อีกอย่างก็คือขาดการส่งเสริมนะคะ ด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ขาดการศึกษานะคะ แล้วก็มีความยากจนนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับ3ประเทศนะคะ ก็คือญี่ปุ่น เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้นะคะ หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจความเป็นมาของประเทศของเขานะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะคะ มีสิ่งใดที่เป็นจุดเด่นจุดด้อยหรือสำคัญอยู่บ้างนะคะ ก็ให้พวกเราเนี่ยนำความรู้ที่เราได้ศึกษาไปเมื่อกี้นะคะ มาตอบในใบงานนะคะ ครูจะแบ่งเป็นหัวข้อก็คือญี่ปุ่นกับเกาหลีนะคะ ก็ในญี่ปุ่นก็จะถาม 6 ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนตอบแบบสั้นๆนะคะ ส่วนเกาหลีก็มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะ ค้นคว้าหาความรู้นะคะ แล้วก็จดจำในสิ่งที่ครูสอนนะคะ นำมาตอบใบงาน ได้อย่างถูกต้องนะคะ ครูฝากไว้แค่นี้นะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ